สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับ ที่สวนทุเรียนทุ่งเศรษฐี เวียงคุกหนองคาย ก็เจอกันเช้านี้ก็เป็นวันจันทร์ ที่ 7 เมษายน 2568 นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาติดตามรับชมอัปเดตต้นทุเรียนสาว 4 ปี ซึ่งที่สวนก็ เอาลูกเป็นปีแรกกันนะครับ ก็สำหรับคลิปที่แล้วก็ได้นำเสนอ ไปในการตัดแต่ง ลูกทุเรียน นะครับ ระยะ ก่อนระยะไข่ไก่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาติดตาม อัปเดตการพัฒนาการเจริญเติบโตของลูกทุเรียน ว่าพัฒนาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็จะมาเติม ธาตุอาหารนะครับทางดิน ก็คือจะใส่ปุ๋ย ให้สำหรับ ลูกทุเรียนในระยะ ไข่ไก่นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะทำการ ใส่ปุ๋ยก็เดี๋ยวเราไปชม ลูกทุเรียนสาว4 ปีกันก่อนนะครับ ครับก็มา รับชม ต้นทุเรียนสาว4 ปีกันนะครับ หลังจากที่ เราได้ตัดแต่งลูกทุเรียนไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ มาติดตาม รับชมกันนะครับ ก็รู้สึก ลูกเขาก็จะพัฒนาการได้ ค่อนข้าง ดีนะครับ ก็ โตแล้วนะครับ ก็ ใหญ่กว่าไข่เป็ดละ ก็น่าจะ เท่าไข่ห่านแล้วนะครับ ระยะนี้ก็ เข้าระยะ35 ถึง 40 วันแล้วนะครับ สำหรับ ลูกทุเรียน สาวต้นนี้นะครับ ครับที่เรา ตัดแต่ง ลูก จากคลิปที่แล้วนะครับก็ผ่านมาได้ 6 วันนะครับ ก็ เติบโต พัฒนาเร็วมากนะครับ ลูกข้างบนนะครับดู ลูกโตนะครับ โต ทรงก็ ค่อนข้าง สวยนะครับสวย ครับ ก็ ต้นนี้ก็ มีร่วงบ้างนะครับก็มีที่เขาคัด หลุดออกไปบ้างนะครับก็มีประมาณ 2-3 ลูกนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ประมาณ 22-23 ลูกนะครับ ก็กำลังพัฒนา ได้ดีนะครับ ครับลูกนี้ก็จะ น่าจะร่วงนะครับ ก็ลูกไหนที่ ได้รับ ธาตุอาหารไม่ทันนะครับก็จะหลุดร่วง ลูกไหนที่ เขาโต ได้ อาหาร สมบูรณ์นะครับเขาก็จะโตเร็วมากนะครับ ขั้วก็จะใหญ่ ก็ สำหรับ ทุเรียนระยะนี้ก็เริ่ม จะใส่ ปุ๋ยทางดินนะครับใส่ปุ๋ยทางดินให้แล้ว เพราะว่าอยู่ในระยะ กำลังสร้างพัฒนาสร้างเปลือกนะครับสร้างเปลือกสร้างเมล็ด ก็จะใส่ ให้เขาได้ รับธาตุอาหารได้ ครบถ้วนนะครับเพื่อ จะได้ ไปพัฒนา ทำทรงลูกทุเรียนนะครับให้ ทรงสวยนะครับให้ เมล็ดพูของเขา สม่ำเสมอกันนะครับไม่มี เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับสำหรับพู ส่วนปุ๋ยวันนี้นะครับก็จะใส่เป็นสูตร 16 16 16 นะครับ ครับก็มาดูอีก ต้นหนึ่งนะครับต้นทุเรียนสาว4 ปี ต้นนี้ ก็ค่อนข้าง โตนะครับ สมบูรณ์ต้นนี้ นี่ก็ ดอกบานก่อน ต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งก็ อายุได้40 วันนะครับ 35-40 วัน ส่วนต้นนี้ก็ 45 วันถึง 50 วันแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะลูกโต โตแล้วนะครับ ก็ ส่วนใบของเขานะครับก็ พอมีแตกยอดอ่อนมานะครับแต่ว่าก็แตก แตกไม่เยอะนะครับแตกมาแล้วก็จะ แก่เลยนะครับ ก็ต้องคอยดู คอยลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะมีผลกระทบ ต่อลูกทุเรียนหรือเปล่านะครับสำหรับทุเรียนสาว นะครับ ทุเรียนสาวที่เอา ลูก ปีแรกนะครับ อายุ4 ปี ครับลูก ก็ สูงสวยนะครับ ก็เป็น เรียนสาว4 ปีนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับตอนนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ก็ใส่เหมือนกันนะครับสูตร16 16โอเคนะครับก็เดี๋ยว ไปดู พาไปดูต้นที่ อายุ จะย่างเข้า70 วันแล้วนะครับก็พ้น อันตรายแล้วนะครับลูกร่วง ก็จะเป็นต้นทุเรียน6 ปีนะครับแต่ว่า เป็นลูก ปีแรกปีที่แล้วก็เป็นดอกแต่ว่าไม่ติดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็น อายุ70 วันแล้วนะครับ15 วัน70 วันแล้ว ลูกก็น่าจะ ได้กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ปีที่แล้วใบเขาก็ไม่สมบูรณ์นะครับก็ ไม่ติดลูก เพราะว่า ยอดของเขา โดน แมลงด้วงนะครับเจาะ ก็เลยต้องตัดยอดของเขานะครับสำหรับต้นนี้ ก็เพิ่งเริ่ม เอาลูกเป็นปีแรก ครับก็ติดประมาณ ก็ได้ประมาณ8 ลูก 9 ลูกนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ก็เป็นชุดแรกนะครับที่เขา เป็นก่อน ก็มี คนมาจองไปแล้วนะครับตรงนี้ให้ ขึ้นป้ายจองไว้ให้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไป ทำการใส่ปุ๋ยกันนะครับ ครับก็มาใส่ปุ๋ย สูตร16 16นะครับใส่ให้ต้นทุเรียนสาว4 ปีนะครับ เอาลูกปีแรก กันนะครับ ก็จะใส่ ก็ ทรงพุ่มประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่เกิน น่าจะ3 ถึง 5 ขีดนะครับ ใส่บริเวณ ใต้ทรงพุ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นการใส่ครั้งแรกนะครับเพื่อ ทำทรงทุเรียนนะครับให้เขา ทรงสวยนะครับเพราะช่วงนี้อยู่ในช่วง พัฒนาเปลือกแล้วก็ จะพัฒนา เมล็ดนะครับ แล้วก็ช่วยให้ ภูเขา เต็มดีนะครับ ไม่เป็นภูเล็กภูใหญ่นะครับ เพราะว่าจะได้ธาตุอาหารหลักครบถ้วนนะครับ สูตร16 16 16นะครับ ก็ เดี๋ยวมาใส่ กันเลยนะครับ หว่านไปเลย บริเวณ ปลายทรงพุ่มนะครับ ปลายทรงพุ่ม ต้นทุเรียนก็จะได้รับ ธาตุอาหารนะครับ ได้ครบ ของ ธาตุหลักนะครับ NPK นะครับ ธาตุหลัก เพื่อนำไปพัฒนา ลูกทุเรียนนะครับทรงสวยแล้วก็ นำธาตุอาหาร ไปเลี้ยงลำต้นและก็ใบนะครับ ได้ แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ต้น ทุเรียนก็จะได้ไม่ อ่อนแอนะครับ ก็จะได้ ทนต่อโรคและก็แมลงนะครับ โอเคนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ทั่วบริเวณทรงพุ่ม ก็ ใส่เสร็จแล้วก็ เราก็จะมาทำการ เปิดน้ำใส่ทันทีเลยนะครับ ให้ชุ่มนะครับ ให้ปุ๋ยละลาย ให้ต้นทุเรียนได้ ดูดกินธาตุอาหารได้ทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดน้ำนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ เปิดน้ำใส่ต้นทุเรียนแล้วนะครับหลังจากที่ ได้ทำการใส่ปุ๋ยสูตร16 16นะครับ เพื่อทำทรง ให้ทุเรียนลูกทุเรียนนะครับอายุ35วันนะครับถึง40วัน ส่วนน้ำผมก็จะเปิดตอนนี้นะครับ ก็จะให้น้ำที่20นาทีนะครับ20นาทีผมก็จะเปิด ให้ทุกวันนะครับของที่สวน ผมจะให้น้ำทุกวันนะครับให้ที่20นาที ช่วงระยะ ลูก ผลอายุ ในระยะไข่ไก่นี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาต ขอตัว จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ไว้ สำหรับคลิปหน้าก็มาติดตามรับชม การพัฒนาของลูกทุเรียนนะครับหลังจากที่เราได้ ใส่ปุ๋ยสูตร16 16 16นะครับ เพื่อทำทรงทุเรียน กันนะครับให้ได้ทรงที่สวย ก็เดี๋ยวคอย มาลุ้นมาติดตามรับชม การพัฒนาของลูกทุเรียนกันนะครับว่าจะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ขอฝากขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชม ไปด้วยกันนะครับ คอยลุ้นไปด้วยกัน นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย